คนจะสงสัยว่าเฮ้ยพอเปลี่ยนยี่ห้อกลางคันแบบเนี้ย คุณสมบัติมันจะเปลี่ยนไหม
กินยาคุมลดสิวอยู่ทีนี้เขาอยากเปลี่ยนยี่ห้อ
อืม
ยี่ห้อ
เปลี่ยนกลางคันใช่ไหม
เอ่อ เปลี่ยนกลางคัน
อ่า
แล้วเขาอะเปลี่ยนไปแล้วกินประมาณห้าเม็ดมันไม่ตอบโจทย์เหมือนเหมือนเก่า
อ่า อืม อ่าอ่า ก็คืออยากจะกลับไปกินแบบเดิม
ใช่
อืมเอ้ยคำถามเนี่ยไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะก็คือว่าคือปกติอะคนอ่ะมักจะมาถามว่าเริ่มแผงใหม่อะไรยังไงใช่ไหมเอออันนี้ก็คือปกติเนี่ยสมมติว่าเรากินยี่ห้อ A มาก่อนอ่ะสมมติว่ายี่สิบแปดเม็ดละกัน เราอาจจะกินอันนี้เคสเนี่ยอาจกินอ่ะกินเพื่อดูแลสิวเนาะเออก็คือกินมาแล้วอ่ะกินมายาวนานแล้วปรากฏว่าอยากเปลี่ยนยี่ห้ออาจจะด้วยได้ข้อมูลอะไรมาใหม่ก็แล้วแต่เนาะแล้วปรากฏว่ากินไปแล้วเนี่ยกินไปห้าเม็ดแล้วปรากฏว่าไม่ได้ตอบโจทย์ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้อาจจะอ่ะบวมขึ้นหรือว่าอะไรขึ้นเนาะอ๋อโอเคถ้าในกรณีนี้นะเป็นปกติเลยคือถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่อง budget นะพี่ก็แนะนำว่าให้เขาเนี่ยซื้อซื้อยี่ห้อเดิมกลับมากินได้เลยอ่ะโดยกินโดยวิธีกินเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะสงสัยว่าเฮ้ยเวลากินมันจะกินยังไงวะเออมันเริ่มต้นมันต้องเริ่มต้นแผงใหม่หรือว่าอะไรไงนะแต่เป็นพี่นะพี่แนะนำว่าสมมติว่าเขากินมาห้าเม็ดแล้วใช่ป่ะเขาซื้อซื้อแผงใหม่มาใช่ป่ะซื้อแผงอ่ายี่ห้อเดิมที่เขาเคยกินมาใช่ไหมให้เขาเริ่มกินวันต่อไปเป็นเม็ดที่หกเลย โดยที่ห้าเม็ดแรกอ่ะทิ้งไปเลยอ่ะเอาคราวเนี้ยคนจะสงสัยว่าเฮ้ยพอเปลี่ยนยี่ห้อกลางคันแบบเนี้ย คุณสมบัติมันจะเปลี่ยนไหม แน่นอนว่าคุณสมบัติอ่ะมันก็จะพยายามก็จะกลับมาแบบเก่าที่เราที่เราต้องการนั่นแหละเนาะเพราะว่าเราเคยกินยี่ห้อเก่าอยู่แล้วถูกไหมอ่ะแต่ประสิทธิภาพของยาคุมกำเนิดอ่ะจะเปลี่ยนแปลงไหมอันนี้เป็นคีย์สำคัญของคนที่แบบว่าเฮ้ยอยู่ดีเปลี่ยนยี่ห้อกลางคันเนาะคราวนี้ถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ยยาคุมแบบเดือนเนี่ยเรากินหนึ่งแผงใช่ไหมแผงแรกแผงที่สองประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดก็จะได้ตามที่เราต้องการถูกไหมก็ที่ปกติการศึกษาเขา มีการ confirm กันนะว่ามันสามารถป้องกันมันสามารถคุมกำเนิดได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปเนาะคือ ถ้าสมมติเรามาเปลี่ยนกลางคันเนี้ยพี่จะบอกเลยว่าประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดอะเหมือนเดิมเลยนะ เออ เราไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายมันไม่ได้รู้หรอกว่าเราเนี่ยเปลี่ยนยี่ห้อเลยแต่แน่นอนว่าฮอร์โมนแต่ละตัวมันอาจจะ diff กันเพราะว่าเราเปลี่ยนเพราะเราเปลี่ยนตัวยาใช่ไหมแต่ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดมันไม่ เออคือถ้าสมมติว่าเรากินไปแล้วห้าเม็ดกินเม็ดที่หกต่อกับกับอีกยี่ห้อใหม่ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดก็ต่อเนื่องเหมือนกันเปรียบเสมือนเรากินยาคุมเหมือนเดิมเลยเออแต่เนี้ยคนส่วนใหญ่มักจะกังวลไว้ว่าพอเปลี่ยนยี่ห้อกลางคันแล้วเนี่ยเฮ้ย คุณสมบัติในการคุมกำเนิดมันจะเปลี่ยนไหมอันนี้เป็นคีย์คือไม่เปลี่ยนกินต่อได้เลยเนาะแล้วก็ ที่จะ ทิ้งแผงเก่าได้เลยเนาะแล้วก็แน่นอนว่าเราต้องเสียสละไอ้ห้าเม็ดแรกของแผงใหม่ด้วยก็คือว่าก็ต้องไม่กินมันอะเสมือนว่าร่างกายเรากินไปแล้ว